แพรรี่ ไพรวัลย์ ฟาดปากเกรียน แขวะถอย บีเอ็ม ราคา สามจุดหก ล้านด้วยเงินสด กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีก เมื่อแพรรี่ ไพรวัลย์ หรือไพรวัลย์ วรรณบุตร ได้ซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ สาม เงินสด ราคา สามจุดหก ล้านบาท แต่ไม่วายถูกโซเชียลบูลลี่ เอาเงินมาที่ไหนมาซื้อ ก่อนเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงแบบแซ่บๆเอาไว้ว่า อ้าว ทำไมล่ะคะ ทำงานทุกวันขนาดนี้ แถมวันหนึ่ง สี่ถึงห้า งาน ขายทุกอย่างตั้งแต่ทุเรียนยันน้ำพริก ทำไมจะซื้อสดไม่ได้คะ ตอนดิฉันเหนื่อยดิฉันขยันไม่เห็นมีใครแปลกใจเลยว่า ทำไมขยันเหนื่อยจังเลย ช่วยแปลกใจตอนดิฉันขยันทำงานด้วยค่ะ พอมีดิฉันก็ซื้อค่ะ จ่ายสดงดเชื่อ เบื่อไฟแนนซ์ รถคือบ้านหลังที่สองของดิฉัน ดิฉันเดินทางทุกวัน ทำงานทุกวัน กินอยู่บนรถพอๆกับอยู่บ้าน ดังนั้นรถคือทุกอย่างสำหรับดิฉันค่ะ ยังมีแรงก็หาทำหาเก็บต่อไป อยากได้อะไรโตแล้วก็ซื้อเอง นี่คือคติของดิฉัน ดิฉันเคยบอกไปแล้วว่า ทุกวันนี้ดิฉันใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ไหนใครหลายคนไล่ดิฉันให้สึกมาทำงานหากินไงคะ ดิฉันก็กำลังทำให้เห็นอยู่ว่า แม้จะไม่มีผ้าเหลืองเลี้ยงชีพแล้ว ดิฉันก็ทำมาหากินได้ค่ะ เรียกได้ว่ามีชาวโซเชียลเข้ามากดถูกใจกันเพียบ แถมยังให้กำลังใจแพรรี่ไพรวัลย์ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์ เราทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริต สึกออกมาก็ไม่ได้ขอใครกิน จะขายทุเรียนหรือขายน้ำพริกก็ไม่เห็นเกี่ยว อย่ามาบูลลี่คนอื่น ทั้งนี้แพรรี่ก็ได้เปิดตัวแต่งหญิงใส่ชุดไทยแบบจัดเต็ม ซึ่งแพรรี่ก็บอกว่าทุกวันนี้เรามีความสุข เราใช้ชีวิตเพื่อตัวของเราเอง เพื่อความสุขของตัวเราเองทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ นี่วันนี้มาในรุก E อะไร เอ อี นะคะ พนักงานการขายนะคะ นี่มาอัดรายการบอสขาหนูอยากผ่านโปรฝากด้วยนะคะ เอ อี อย่างแพรรี่ดิฉันจะผ่านโปรไหม
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ